ในช่วงคิดถึงคุณจังค่ะกับ 5 หนุ่มวงวีนัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จากอัลบั้มชุดแรกที่เมื่อวานเราคุยค้างกันเอาไว้พอมาถึงชุด 2 ก็ไม่ได้ทำจากวันนั้นถึงวันนี้ทั้งรวมทั้งหมดเลยกี่ปีคะ
อืม90 ปีแล้วมั้ง
เฮ้ย
9 ถึง 10 ปี 9 ถึง 10
9 อ๋อโอเค 9 ถึง10 ปี เออเอาประมาณ9ถึง10 ปี แต่ยังเจอกันระยะระยะไหมแต่ละคนหรือไม่เจอกันเลย
ก็ คุยไลน์กันมากกว่า
นานๆที่คุยไลน์
คือคุณเม้งนี่คงคุณ
คุณเม้ง
ไม่ค่อยได้เจอครับ
เม้งนี่คงไม่ค่อยได้ยุ่งกับใครนะ
อยู่อเมริกา
ต่างคนต่างอยู่
ผมจะเจอเมื่อผมจะซื้อกีตาร์ผมก็โทรหาเฮ้ยพี่เอสซื้ออะไรดีซื้อเปียโนอ้าวเอกซื้อไม่ได้เจอครับ
อืม
อ๋อ
เดือดร้อนจริงๆถึงจะโทรหา
อ๋อเหรอไม่ร่วมสุขเลยนะ
นะฮะ
เวลามีทุกข์ก็โทร เวลามีสุขไม่เอาฉันอยู่ของฉันเอง ทีนี้พอถึงช่วงแยกย้ายมันมีจุดไหมที่ว่าเฮ้ยหยุดเถอะอัลบั้มชุดที่สองยังไงทำไม่ได้หรอก มันมีจุดอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยแต่ละคนต้องไปหาอย่างอื่นทำกันแล้ว
คือเนื่องจากพวกเราก็โตขึ้นนะครับก็เริ่มต้องเริ่มดูแลครอบครัวเลี้ยงตัวเองอะไรกันมากขึ้น
ค่ะ
คือตอนนั้นที่เราทำเพลงเนี่ยอย่างที่เอกเล่าไปคือมันหนักมากเราเล่นเล่นเสร็จแล้วเรามาทำกันต่อถึงเช้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เราก็เหนื่อยกับตรงนั้นมากแล้วก็แบบ เหมือนมัน ไม่
ล้าไหม
ล้าไม่เกิดผลอะไรขึ้นมาเลยอะไรเงี้ย
อืม
จนเราค่อยๆค่อยๆ เน้นมาที่การทำมาหากินแต่เรายังเกาะกันอยู่นะครับอย่างน้อยๆกลุ่มที่เป็น
อื ม อืม
แกนนำนะครับ
อืม
คือผมตีเอกนะฮะ แล้วก็เจมส์
อืม
ครับ จนเรา คุยกันเรื่องนี้กันเราก็ระหว่างนั้นเราก็มีคุยนะครับเรื่องจะต่อสัญญาใหม่เรื่องก็จะคุยกับที่อื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันก็ค่อยๆจางหายไป
อื
<laughs> ครับครับจนเราเริ่ม
ม ค่ะ
มองอะไรทางอื่นที่ทำกันแต่เราก็ไม่ได้
แยกย้ายกันไป อืม
คุยว่าเอ้ยเราแยกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืมแต่ละคนก็ไปทำอะไรของตัวเอง
ครับใช่ใช่
สรุปคือสังขารมันไม่เที่ยงมี
แล้ว อ่
ครับ
ตอนวัยรุ่นมันหล่อ
า
มันยังพอขายหน้าตาได้
ขายใคร
แต่พอผ่านไปสัก 5ปีหมดสัญญาแล้วเขาโอ้
มิ้งขายได้ไหม
โหพวกไม่ไหวแล้วพวกเอง แก่แล้ว
ไม่แล้วเอสไปทำอะไรเลยอะเอสมีทางของเอสไปไหน
ผมยังชอบที่จะเล่นดนตรี
อืม
สดอยู่เพราะฉะนั้นผมก็ยังเล่นดนตรีกลางคืนอยู่แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีธุรกิจเรื่องห้องซ้อมดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ถ้ามีคนอยากให้ช่วยงานเบื้องหลังก็ทำ
อื
ช่วยเพื่อนบ้างแล้วก็ของตัวเองที่เป็น
ม
side project ถัดมาจากวีนัส เหมือนกับว่าเรามีอีกมุมหนึ่งของดนตรีอย่างเงี้ยครับเราก็จะไปทำ
อืม อืม
โปรเจกต์นั้นก็ทำกับเจมส์เนาะ
ก็คือไปอยู่เบื้องหลังแล้วทำงานให้คนอื่นไป
ใช่ครับ ก็
มีทำให้ใครบ้างคะ
ตอนนั้นเนี่ย อัลบั้มโชว์รูมก็ทำให้ตูน
อ๋อ
ชื่อตูนแต่ไม่ใช่ตูนบอดี้สแลมนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ฮะก็แล้วก็เคยช่วย arrange เพลงให้ Paradox หนึ่งเพลงครับ
อืม ค่ะ
และที่เหลือจะเป็นงาน backup ครับซะส่วนใหญ่
อืม อ่ะแล้วเม้งอะคะเม้งหลังจากที่ต่างคนต่างที่แบบว่าไม่ค่อยได้เจอใครไม่ได้เจอกันเม้งทำอะไรของเม้ง
ครับ ของผมก็ตาม step ครับพี่พอออกมาเป็นอัลบั้มปุ๊บทัวร์คอนเสิร์ตมันจบแล้วผมรู้สึกว่าดนตรีคืองานอดิเรกสำหรับผม
อืม ทำงานประจำทันที
ผมก็ไปทำงานที่ผมถนัดนะครับพวก
คือ
ผมตอนนั้นพอออกมาปุ๊บก็ไปอยู่แกรมมี่ไปอยู่ดีแท็ตอนนี้ก็ย้ายกลับมาอยู่แกรมมี่ครับอยู่ฝ่ายสื่อสารการตลาดครับ
อืม อ๋อเราก็ถนัดทางด้านงานตลาดการตลาดมากกว่า
ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ยังอยู่ฮะการตลาด
ตอนนี้ยังอยู่ครับใช่ครับ
แล้วฝ่ายไหนการตลาดฝ่ายไหนฝ่าย
ฝ่ายไอกล่องดาวเทียมครับพี่ GMMZ ครับ
อ๋อที่มันมีปัญหากันเนี่ยนะ
อ่า
ไม่มีครับพี่
ใช่ครับ
จอดำ
ทุกอย่างโอเคครับ
อ๋อ อ๋อคุณอยู่อะไร
ผมมาเคลียร์ให้ครับผม
บอล
คุณอยู่ GMMZ เหรอ
คุณอย่าสร้างภาพ
ครับผมครับ
ตกลง
ไม่เอา
คุณอยู่ GMMZ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อ๋อตกลงคุณได้ถ่ายทอดไหมพรีเมียร์ลีกเนี่ย
กำลังคุยกันอยู่ครับพี่แต่ทุกอย่างไม่มีปัญหาครับเคลียร์ครับ
โอเค อ่าแล้วเอกอะคะ
ครับผมก็ fade ออกมาเป็นนักเปียโนที่เล่นตามโรงแรมแล้วก็สอนมาเข้างานสอนที่ศิลปากร
อืม อ๋อเป็นอาจารย์
ใช่ครับเป็นอาจารย์
ยังเป็นอยู่ไหมคะ
อาจารย์พิเศษครับยังเป็นอยู่ครับ
ค่ะ ยังสอนอยู่สอนเปียโน
ใช่ครับสอนเปียโนก็ที่ศิลปากรที่มหิดลแล้วก็
อืม
มีงานห้องอัดบ้าง ครับผมแล้วก็จะมีงานณตอนนั้นคือจะมีงานเป็นเปิดบริษัทให้ ปล่อยให้เช่าพวกโต๊ะเก้าอี้ตามงานจัดเลี้ยงอะครับ
อืมไม่ใช่โต๊ะเก้าอี้เกี่ยวกับเปียโนไม่ต้องไม่ได้เกี่ยวกับเปียโนนะ
จัดทำ backdrop หน้างานแต่ง ไม่เกี่ยวกันเลยครับแต่ว่าตอนนั้นคือพอเริ่มเล่นกลางคืนเยอะมันเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มไม่มั่นคงก็เลยเริ่มอ่านหนังสือแล้วหาอย่างอื่นทำศึกษาหุ้นเลยก็ลองลงทุนเล่นบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ตอนนั้นคือณตอนนั้น
อืม
ครับผม
ค่ะแล้วเจมส์มาฮะ
เจมส์ก็ตอนนี้ก็ยังร้องเพลงอยู่นะครับแล้วก็มีรับร้องเพลงต่างๆทั่วไปครับงานแต่งงาน
อืม
บวชงานอะไร
<laughs> แล้วเจมส์ไปร้องที่ไหนอะ
ก็ทั่วไปครับร้านต่างๆนะฮะร้าน
อ๋อ แล้วยังเล่นหนังเล่นละครอยู่ไหม
ก็ยังอยากนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวต้องไป casting
เออใช่คะใช่
ผมก็จะ ทำอยู่เบื้องหลังนะครับก็จะทำจริงๆก็ทำมาตั้งแต่ก่อนที่จะทำเพลงด้วยซ้ำ ก็จบมาแล้วก็ทำมาเลยแล้วก็ เหมือนผมเป็นพวกจับพลัดจับผลูฮะ ก็เลยมีโอกาสมาทำเพลงก็ทำเพลงแล้วได้ฝึก skill ฝึกการเล่นดนตรีกลางคืน
อืม
ก็ทุกวันนี้ก็เลยทำควบคู่กันไปสองอย่างเลยทั้งงานประจำแล้วก็เล่นดนตรีกลางคืนด้วย
อ๋อ อ๋อนี่ยังเล่นอยู่
ยังเล่นอยู่ฮะ
แล้วเล่นแล้วไงร้องอย่างเดียวหรือว่า
ร้องอย่างเดียวฮะตอนนี้ฮะ
อ๋อ
ก็ กลางวันก็เป็นมนุษย์เงินเดือนกลางคืนก็ไปเป็นนักดนตรีกลางคืน
เออก็ยังทำงานสองหลายจ็อบอยู่เหมือนกันนะ
นักร้อง ครับ
ค่ะแล้วพอเห็นศิลปินรุ่นใหม่ๆขึ้นมาปัจจุบันนี้เราก็ลองดูว่าโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยมีอะไรที่แบบว่าเรารู้สึกเฮ้ยแหมอยากทำงานให้คนนั้นคนนี้จังเลยมีไหมคะมีเป็นพิเศษไหม
ใช่
อืม
มีชอบใครเป็นพิเศษไหม
ชอบใครเป็นพิเศษ เหมือนเราจะแก่ไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่ไม่ชอบนะครับแต่รู้สึกว่าดนตรียุคนี้มันเริ่ม
ตืดๆเหรอ
เฉพาะเจาะจงกับคนบางกลุ่ม
ใช่
นะ
อืมอืม
คือเราอาจจะรู้สึก คลิกกับดนตรีในยุคก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมดีใจอย่างหนึ่งที่
อืม
ดนตรีและคนฟังพัฒนาขึ้นมาถึงจุดนี้ซึ่งเป็นเราตั้งใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับของการพัฒนานี้เพราะว่าตอนเราทำดนตรีทุกคนไม่ได้มีใครอยากที่จะแบบทำเพื่อ ตีโจทย์แบบว่าอยากให้เขาดังก่อนแล้วค่อยมาทำเพลงไม่ใช่เรา ทุกคนในวงคืออยากทำเพลงให้ดีก่อนแล้วค่อยปรับให้มันฟังง่าย
อืม
ผมคิดว่ามันดนตรียุคนี้มันก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของในแนวคิดแบบที่เราคิดไว้ตอนแรกครับ
อืม
ก็ happy กับทุกวงนะครับแต่ว่า
ค่ะ
มานั่งฟังเหมือนตอนเด็กๆก็คงไม่ได้ทำอย่างนั้นครับ
อืมแต่ไม่มีชอบอยากทำงานกับใครเป็นพิเศษหรือชอบใครเป็นพิเศษ
อ๋อถ้าเป็นงาน backup ยินดีครับ
อ๋อ
ครับก็
ทุกวงเหรอคะทุกวง
ครับก่อนหน้านี้ก็ได้ backup มาบ้างครับกับ
เหรอคะ
Singular ก็ Room 39ครับครับ
อ๋ออืมค่ะ
อืม
คุณล่ะคะคุณเม้งนะคะคุณห่างหายจากดนตรีไปเลยไหม
ครับ ผม โอ้ผมฟังหมดครับ
แต่แล้วเล่นยังตีกลองอยู่ไหม
ตีกลองเฉพาะงานมีงานปาร์ตี้งานเลี้ยงรุ่นอะไรเนี่ยก็จะเล่นสนุกสนุกครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าถ้าฟังตอนนี้ไอ้อย่าง เกสโนวาผมก็ฟังฮะอันล่าสุดที่ดังๆนะคือ
อ่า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 
แต่ผมจำชื่อเพลงไม่ได้ไกลยิ่งกว่าใกล้อะไรสักอย่าง
ไกลแค่ไหนที่ใกล้
อ๋อ อ่า
ผมโอเคหมดเลยครับเพราะว่ามันเป็นกระแสแต่ถ้าเมื่อกี้พี่เปิ้ลบอกว่าอยากทำกับใครถามผมผมอยากทำกับพี่เสกโลโซ
อ๋อ
คือนี่คือไอดอลผม
อ่าอ่าก็คือชอบแบบร็อกๆเลย
คือผมมา ใช่ใช่ผมรู้สึกว่า
อ๋อวันที่เสกมาน่าจะชวนมานะจะได้อยู่กันไปยาวเลย
โอ้โหยาวเลย
เออ
อืม
กรี๊ดมากเลยพี่เสกครับ
แล้วอันนี้ไหนเห็นไหมยังมีอัลบั้มอยู่เลยนะไอ้ยโปสเตอร์
โอ้โหไอดอลผมเลยครับ
อ๋อ
คือผมรู้สึกว่าพี่เสกเนี่ยแก อยากเอาแกมาทำอยู่ในสไตล์แกเนี่ยกลิ่นแบบแกแต่ว่าอยู่ใน groove แบบดนตรีรุ่นใหม่เนี่ยผมว่ามันจะได้
อืม
ดูแล้วมันน่าจะ กลับมาเปิดตลาดวัยรุ่นด้วยแล้วก็คนรุ่นเก่าๆก็จะชอบด้วย
อืมค่ะเอานักเปียโนอย่างเอกอะคะ
ผมตอนนี้อยากทำ กับตัวเองครับ
อยากทำกับตัวเองไม่อยากทำกับคนอื่นเลยนะอยากทำกับตัวเอง
ใช่แต่ว่าจะไม่ใช่เป็นทางอัลบั้มจะเป็นการสอนมากกว่าก็ตอนนี้โปรเจกต์นี้คือกำลังทำ
อืม
สอนเปียโนเป็นซีดีเพื่อวางจำหน่าย
อ๋อ
อีกทีครับผม
อ๋ออ๋อเผื่อคนจะได้แบบว่ามีเวลาเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ใช่ครับ
อืมแล้วเคยร่วมงานกับใครแล้วเราชอบเป็นพิเศษไหม
ประมาณนั้น มีแต่งานที่ไปเล่นชอบเป็นพิเศษแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเล่นกับใครชอบเป็นพิเศษ
อ๋อค่ะ
มีแต่งานแบบแจ๊สหัวหินอะไรเงี้ยครับที่ชอบ
อ๋ออ๋อ jazz festival ที่หัวหิน
ใช่
อืม
ตอนที่ได้ไปร่วมงานกับอีริคแคลปตันครับ
อืม
ประทับใจไหมครับตอนนั้น
อืม
เอาเขามาแจ๊สเลยเหรอฮะเขามา
ไปดูฮะ
มา
เดียว
ไปดูเขาเล่นฮะ
ใจ
อ๋อ
มาเล่นไปดูก็เล่น
แล้วก็จบตรงนั้นฮะ
ไปดูเขาเล่นไปดูเขาเล่นไปดูเขาเล่น
อืม
เจมอะเจ
เจมส์อะครับ
มร่วมงานกับใครบ้างไหมไปร้องเพลงแจมกับใครบ้าง
ก็มีเนยซินยอริต้าบ้างฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเพลงโฆษณาที่ทำกับพุตต้าพาราด็อกซ์อย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
ร้องเพลง
ใช่ใช่อันนั้นเหมือนกันอันนี้ผมก็
อืม
ผมรับหมดฮะ
ผมอัดเป็นโนให้
ครับรับหมดฮะ
ให้สัก
ติดต่อได้ที่เจมส์อพศวีเอสวีนัทฮะ
นี่
เออ เจ
ครับ
เหมือนกันยังร้องอยู่คนนี้ก็ยังร้องอยู่
ยังร้องอยู่ฮะก็ได้ใช้มีโอกาสได้ใช้วิชาที่ร่ำเรียนจากอาจารย์เอส
ร้องเพลงประกอบละครอะไรบ้างไหม
ไม่มีเลยครับ
เหรอคะแหม
<laughs> เล่นกลางคืนเล่นกลางคืนอย่างเดียว
อ๋อ
อ่าฮะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพรุ่ง
เขาซุ่มฮะเขาซุ่มครับ
อะไรนะ เขาซุ่มเหรอ
ปีที่แล้วเขาร้องเพลงประกอบละครแรงเงาเอาไว้เขาเพิ่งค้นพบตัวละครจบแล้ว
อุ้ย อ๋อ ใช่ใช่ วงวีนัสนะครับเราเคยได้ร้องเพลงประกอบละครเรื่องแรงเงา
แรงเงา
มาก่อน
อ๋อ
นะฮะ
แต่เป็นเพลงจบ
เพลงจบ
แรงเงาที่เพิ่งจบไปเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ครับยุค
ไม่ใช่ฮะเป็นเวอร์ชันแอนทองผสม
อ๋อแรงเงายุคนู้นยุคแอนทอง
ใช่
ใช่
ผสม
แต่มีคนมาหาฟังครับ
ใช่ครับแต่เราก็หาไม่เจอ
แต่เพลงมันดังมาก
เพลงอะไรอ่ะ
มันดังมาก
เราหาไม่เจอ
เป็นเพลงที่
นี่เปล่า
on air จริงเนี่ย ประมาณครั้งเดียวครับเพราะจะตัดเข้าข่าว4 ทุ่มทันที
อืม
เพลงอะไรใครร้องเจมส์ร้องหรือชัยเอ่ย
ใช่
ใช่ลองใช่ลอง
ชัยร้อง
เพลงอะไรเพลง
ใช่เหรอ
ครับ
อะไรอ่ะ
คือเพลงอะไรที่ไม่ดังเนี่ยอยู่ที่ผมหมดเลย
ไม่หรอกบ้า
ก็เหมาะฮะก็เหมาะดี
โอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกัน
มันจะกลายเป็นของที่หายากไปแล้ว
เรามาคุยกันต่อถึงอนาคตข้างหน้าแล้วก็การรวมตัวว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันค่ะ
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้มีเพลงมาฝากเพื่อนๆชาวมะจังนะครับเพลงนี้ก็ฟังกันบ่อยนะครับวันนี้เรามีโอกาสได้มาเล่นสดให้ฟังนะครับ เพราะเธอคือแก้วตา ของฉัน รักเธอจนหมดหัวใจ เพราะเธอยังต้องไปอีกตั้งไกล อย่าห่วงคนอย่างฉันเลย อย่าเลย อย่าอยู่กับรักที่เป็นเพียงนิยายสุดท้ายก็จากกัน อยากให้เรายังรักกันทั้งรักทั้งผูกพันกันด้วยหัวใจจะไม่ยอมให้เธอลำบากไม่ยอมให้เธอลำบากไม่ยอมให้เธอต้องทนเพราะฉัน รู้ยังรักกัน ฉันก็ยังรักเธอแต่ถึงอย่างไรรักฉันก็มีแต่หัวใจ มีเพียง เท่านั้นเอง สักวันวันที่เธอ ถึงฝัน สักวันเธอจะเข้าใจ รักกันมีเรื่องราวอีกมากมาย ตัดใจทั้งที่สายเกิน อย่าเลย อย่าอยู่กับรักที่เป็นเพียงนิยายสุดท้ายก็จากกัน อยากให้เรายังรักกันทั้งรักทั้งผูกพันกันด้วยหัวใจจะไม่ยอมให้เธอลำบากไม่ยอมให้เธอลำบากไม่ยอมให้เธอต้องทนเพราะฉัน รู้ยังรักกัน ฉันก็ยังรักเธอแต่ถึงอย่างไรรักฉันก็มีแต่หัวใจ จะไม่ยอมให้เธอลำบากให้เธอต้องทนลำบากให้ใครเขามองให้เธอเสียหาย มันไม่มีเจ้าชายเหมือนในนิยายแต่ที่มีที่เป็นก็เพียงคนสุดท้าย ที่ยังรักเธอ ฉันไม่ยอมให้เธอลำบากไม่ยอมให้เธอลำบากไม่ยอมให้เธอต้องทนเพราะฉัน รู้ยังรักกัน ฉันก็ยังรักเธอแต่ถึงอย่างไรรักฉันก็มีแต่หัวใจ จะไม่ยอมให้เธอลำบากให้เธอต้องทนลำบากให้ใครเขามองให้เธอเสียหาย มันไม่มีเจ้าชาย เหมือนในนิยายแต่ที่มีที่เป็นก็เพียงคนสุดท้าย ที่ยังรักเธอ ใช่
เป็นอีกหนึ่งเพลงของพวกเรานะครับ ชื่อเพลงว่าไม่ใช่ก้อนหินนะครับ ผมน่าจะจำกันได้นะ
ฉันรู้ ว่ารักนี้มันเสี่ยง เมื่อฉันเป็นเพียงคนหนึ่ง ในหลายคนที่เธอมอง ไม่ควรจะคิดฝัน จะได้ใจเธอนั้นมาครอง ต่อให้ใจ เรียกร้องต้องการ ก็รู้ว่าควรหยุดไว้ สายตาเธอที่ทำให้ซึ้งใจ ฉันพอรู้คนอื่นก็ได้ไกล แต่ทั้งรู้อย่างนั้นฉันเองก็ยังเผลอไป ก็ยังเผลอไป ใจมันไม่ใช่ก้อนหินใจมันก็เลยหวั่นไหวยิ่งพบยิ่งได้เจอเธอยิ่งรักขึ้นทุกวัน ใจมีแต่เธอเท่านั้นก็รักเธอมานาน ต่อให้เอาเหตุผลมาห้ามมัน แต่อารมณ์ก็พาฉันเพลินจนไกล อยากบอกว่าฉันคิด ที่จะหาทางออก แต่มันยังสับสนเกินบอกว่าฉันควรทำแบบไหน สายตาเธอที่ทำให้ซึ้งใจ ฉันพอรู้คนอื่นก็ได้ไป แต่ทั้งรู้อย่างนั้นฉันเองก็ยังเผลอไป ก็ยังเผลอไป ใจมันไม่ใช่ก้อนหินใจมันก็เลยหวั่นไหวยิ่งพบยิ่งได้เจอเธอยิ่งรักขึ้นทุกวัน ใจมีแต่เธอเท่านั้นก็รักเธอมานาน นก็ไม่เอาเหตุผลมาห้ามมัน แต่อารมณ์ก็พาฉันมาจนไกล ใจมันไม่ใช่ก้อนหินใจมันก็เลยหวั่นไหวยิ่งพบยิ่งได้เจอเธอยิ่งรักขึ้นทุกวัน ใจมีแต่เธอเท่านั้นก็รักเธอมานาน ไม่เอาเหตุผลมาห้ามมันใจมันไม่ใช่ก้อนหินใจมันก็เลยหวั่นไหว ยิ่งได้พบยิ่งได้เจอเธอทุกวัน ใจมีแต่เธอเท่านั้นก็รักเธอมานาน ไม่เอาเหตุผลมาห้ามมันใจฉันยิ่งรักเธอ รักเธอ ใจฉันยิ่งรักเธอ รักเธอ
มีชื่อว่าเพลงคนเก่านะครับเป็นอีกหนึ่งเพลงของพวกเราวีนัสครับ
ฉันยังนอนดึก ไม่เคยเจอแดดตอนเช้า ฉันคือคนเก่า ยังคงชอบมองดูฝนพรำ ก็ยังกินกาแฟไม่ใส่น้ำตาล ยังไปร้านประจำที่เคยไป และยังฟังเพลงเดิมที่เคยซึ้งใจ ก็เหมือนในวันวานตั้งแต่เธอลากันจะนานเพียงใดตัวฉันก็ยังเหมือนเก่า เปลี่ยนไปเพียงวันคืนที่เคยมีเรานอกนั้นก็ยังเหมือนเดิม ฉันยังนอนดึก ฉันไม่ต่างจากวันนั้น ฉันคือคนเก่า ยังเป็นคนที่เธอคุ้นเคย ก็ยังกินกาแฟไม่ใส่น้ำตาล ยังไปร้านประจำที่เคยไป และยังฟังเพลงเดิมที่เคยซึ้งใจ ก็เหมือนในวันวานตั้งแต่เธอลากันจะนานเพียงใดตัวฉันก็ยังเหมือนเก่า เปลี่ยนไปเพียงวันคืนที่เคยมีเรานอกนั้นก็ยังเหมือนเดิม ตั้งแต่เธอลากันจะนานเพียงใดตัวฉันก็ยังเหมือนเก่า เปลี่ยนไปเพียงวันคืนที่เคยมีเรานอกนั้นก็ยังเหมือนเดิมตั้งแต่เธอลากันจะนานเพียงใดตัวฉันก็ยังเหมือนเก่า เปลี่ยนไปเพียงวันคืนที่เคยมีเรานอกนั้นก็ยังเหมือนเดิม Oh, yeah. Oh.